ต้องบอกว่าไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะสำหรับ cast นักแสดง One Piece เพราะอนิเมะดังระดับโลกแบบนี้นะคะ การ cast นักแสดงสำคัญมากๆ ไม่ใช่แค่เหมือน แต่ต้องเคมีดีและเข้าถึงบทบาทด้วย เพราะสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือกระแสแอนตี้เนี่ยแหละ ถ้าหาก cast ออกมาไม่เหมาะ หรือไม่เป็นที่น่าพอใจเนี่ย ก็คล้ายจะเป็นตราบาปติดตัวไปตลอดค่ะ ซีรีส์บางเรื่องเนี่ยเจอกระแสแย่ๆแบบนี้ก็โดนตัดจบไปซะดื้อๆเลยก็มีนะคะ ดังนั้นการลงทุนครั้งนี้ของ Netflix มีความเสี่ยงค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าทำไมนักแสดงหน้าใหม่เหล่านี้ ถึงได้รับเลือกให้มาเล่นบทนำทั้ง 5 ตัวละครใน One Piece บอกเลยว่าไม่มีคำว่าบังเอิญค่ะ ทุกอย่างถูกที่ถูกเวลาและมีเหตุผล มาพูดถึงการแสดงและย้อนดูผลงานของนักแสดงหน้าใหม่ทั้ง 5 คนใน One Piece กันค่ะ เริ่มจากอินยากิโกดอยผู้รับบทลูฟี่ น้องเป็นชาวเม็กซิกันค่ะ ปัจจุบันอายุ 20 ปี เกิดที่เม็กซิโกซิตี้ เริ่มเป็นนักแสดงตั้งแต่อายุ 13 ต่อมาในปี 2020 ค่ะ บทนำที่แจ้งเกิดนักแสดงเด็กมากความสามารถคนนี้ เป็นหนังจากประเทศเม็กซิโกที่ชื่อว่า Go Youth อินยากิรับบทนำเป็นเด็กชายผู้ผิดหวังในโลกของผู้ใหญ่ จนหยุดพูดแบบมนุษย์ทั่วไป และเริ่มพูดด้วยภาษาที่เขาประดิษฐ์ขึ้นเองค่ะ ต่อด้วย Mex Zombie หนังซอมบี้เม็กซิกันแอคชั่นคอมเมดี้คล้ายๆซอมบี้แลนด์ค่ะ อินยากิรับบทเป็นเด็กวัยรุ่น หนึ่งในกลุ่มตัวละครหลักที่ดูท่าทางจากตัวอย่างเนี่ยแสบใช่ย่อยเลย น่าเสียดายที่ไม่มีฉายในบ้านเราค่ะ แต่เส้นทางก่อนมาเป็นลูฟี่ในวันพีซเนี่ยก็น่าจะมาจากที่อินยากิได้เล่นซีรีส์เม็กซิกันที่ฉายทาง Netflix ถึง 2 เรื่องค่ะ เรื่องแรกคือ Who Killed Sarah เป็นเรื่องเกี่ยวกับการสืบสวนการเสียชีวิตของผู้หญิงที่ชื่อว่าซาร่าค่ะ หลังจากพี่ชายของเธอถูกจับเป็นแพะและติดคุกอยู่นาน 18 ปีนะคะ เขาก็ออกมาตามหาความจริงว่าใครคือฆาตกรที่ฆ่าซาร่าค่ะ โดยอินยากิรับบทสมทบเป็นน้องชายของตัวละครหลักในเรื่องนี้ค่ะต่อด้วยอีกเรื่องที่คราวนี้ได้รับบทนำค่ะ กับ The Imperfect อินยากิรับบทเด็กหนุ่มผู้กลายเป็นอสุรกายหมาป่าดุร้าย เรื่องราวของเด็กนักศึกษา 3 คน สาวพังร็อก สาวนักวิทยาศาสตร์ และเด็กหนุ่มเนิร์ด ทั้งหมดเข้ารับการบำบัดอาการแปลกแยกจากสังคมกับดร.อเล็กซาคอฟ แต่พวกเขากลับถูกเปลี่ยนให้กลายเป็นอสุรกายแทน เรื่องนี้ออกแนววัยรุ่น mutant ค่ะ ใน Netflix มีภาคไทยด้วยนะคะ เรื่องนี้น้องอินยากิบทเด่นมากๆ น่าจะเป็นบทแจ้งเกิดของเขาเลยค่ะ จากที่ดูมาแล้วนะคะเราว่าเขาเป็นเด็กที่รับบทหนักๆ แต่ก็ยังติด comedy ได้มีเสน่ห์มากๆค่ะ character ของเขาเนี่ยทำให้เรานึกถึงทอมฮอลแลนด์ช่วงที่เล่นสไปเดอร์แมนใหม่ๆค่ะ มีความซนๆ แต่ว่าก็แสดงดราม่าได้ดีมากๆเลย Fact เกี่ยวกับนักแสดงคนนี้นะคะ นอกจากจะเล่นหนังเม็กซิกันแล้วเนี่ย อินยากิพูดภาษาอังกฤษและสเปนได้คล่องด้วยค่ะ จึงได้เล่นหนังสเปนหนึ่งเรื่อง และอย่างที่แฟนๆวันพีซทราบว่าวันพีซฉบับคนแสดงเนี่ยได้เสียงพากย์ลูฟี่ภาษาญี่ปุ่นมาพากย์เป็นลูฟี่เหมือนเดิมค่ะแต่ในเวอร์ชั่น
Quiero contarles un poco sobre este mundo épico para prepararlos para la nueva serie de
ภาษาสเปน น้องอินยากิ พากย์เสียงตัวเองไป เลยจ้า
¡Hola! Y bienvenidos a bordo. Soy Iñaki Godoy y estoy muy emocionado de interpretar a Luffy en One Piece.
ต่อด้วยแมคเคนยู อาราตะผู้รับบทโซโลค่ะ หนุ่มซุปตาชาวญี่ปุ่นวัย 26 ปีคนนี้เกิดที่ลอสแอนเจลิสสหรัฐอเมริกา พ่อของแมคเคนยูคือดารารุ่นใหญ่อย่างซันนี่ชิบะ นักแสดงผู้เก่งกาจศิลปะการต่อสู้ จนได้โกอินเตอร์ไปแสดงหนังฮอลลีวูดเรื่อง Kill Bill ค่ะ ชื่อของแมคเคนยูเนี่ยอาจฟังดูเหมือนไม่ใช่ภาษาญี่ปุ่นนะคะ พ่อของเขาเป็นคนตั้งชื่อนี้ให้ ในภาษาญี่ปุ่นนั้นมีความหมายว่าผู้ถือดาบที่ไม่มีใครเทียบเทียมได้ค่ะ โห นี่มันโซโลชัดๆเลย ในช่วงวัยเด็กของเขานะคะ ได้ร่วมเล่นหนังกับพ่อถึง 2 เรื่องค่ะ ก่อนที่จะไปศึกษาต่อชั้นมัธยมที่อเมริกา เมื่ออายุ 15 ปีนะคะ เขาก็ตัดสินใจกลับมาเรียนการแสดงที่ประเทศญี่ปุ่น เพื่อมุ่งหน้าสู่การเป็นนักแสดงในประเทศบ้านเกิดอย่างเต็มตัวค่ะ ปี 2016 แมคเคนยูเริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นจากภาพยนตร์เรื่อง Mask Rider Drive the Movie และจิฮายะกลอนรักพิชิตใจเธอ ในปี 2017 ค่ะ มี Live Action 2 เรื่อง นั่นก็คือ Peach Girl และโจโจล่าข้ามศตวรรษ ส่วนในปี 2018 แมคเคนยูก็โกอินเตอร์ไปร่วมงานกับฮอลลีวูดตามรอยคุณพ่อของเขาค่ะ กับภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์เรื่อง Pacific Rim Uprising และในช่วงปี 2019 มาจนถึงปัจจุบันค่ะ เรียกได้ว่ากวาดหนัง Live Action ไป 5 เรื่องเต็มๆค่ะ กับ Brave เจาะเวลาฉะซามูไร ลูโรนิน เคนชิน ซามูไรพเนจร ปัจฉิมบท แขนกลคนแปรธาตุเซนเซย่า และล่าสุดกับวันพีซนั่นเองค่ะ Fact จากนักแสดงคนนี้นะคะ เมื่อต้นปีที่ผ่านมาแมคเคนยูประกาศสละโสด แต่งงานกับแฟนสาวนอกวงการค่ะ และไม่ขอเปิดเผยข้อมูลส่วนตัวของแฟนสาว ซึ่งเขาได้ประกาศแต่งงานพร้อมกับน้องชายอย่างกอร์ดอนมาเอดะ ซึ่งกำลังเป็นนักแสดงรุ่นใหม่ตามรอยพี่ชายมาแบบติดๆค่ะ ทั้งนี้นะคะที่ทั้งสองประกาศวันแต่งงานพร้อมกันในวันที่ 22 มกราคมเนี่ย ก็เนื่องมาจากเป็นวันเกิดของซันนี่ชิบะพ่อของพวกเขาที่จากไปเมื่อปี 2021 ด้วยโรคโควิด-19 นั่นเอง เพื่อเป็นเกียรติแก่คุณพ่อที่เสียชีวิตไปค่ะ คนต่อไปค่ะ เอมิลี รัดผู้รับบทนามิ นักแสดงสาวชาวอเมริกันวัย 30 ปีคนนี้นะคะ เป็นที่รู้จักในปี 2016 จากการแสดงมิวสิกวิดีโอของ DJ Snake เพลง Let Me Love You featuring Justin Bieber ที่มียอดวิวสูงถึง 1,000 ล้านวิวค่ะ จากนั้นเอมิลี่เริ่มแสดงซีรีส์ในบทสมทบอีก 2-3 เรื่อง หนึ่งในนั้นคือ Dynasty ซีรีส์เรตติ้งดีจาก Netflix ค่ะ โดยเธอรับบทเป็นไฮดี้ปรากฏตัวอยู่ 4 EP ด้วยกัน จากนั้นก็ได้ก้าวขึ้นมามีบทเด่นในหนัง slasher ไตรภาคของ Netflix เรื่อง Fear Street ในบทซินดี้เบอร์แมน นับว่าเป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของเอมิลี่ค่ะ แม้จะเป็นบทสมทบนะคะ แต่ก็ได้ใจคนดูจนเธอเริ่มมีฐานแฟนคลับจากภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ นอกจากงานแสดงแล้วเนี่ยบุคลิกและสไตล์ของเธอใน Instagram นะคะ ก็มีเอกลักษณ์ที่สดใสน่ารักมากๆค่ะ เธอเปลี่ยนสีผมอยู่หลายครั้ง และทุกสีผมเนี่ยเข้ากับหน้าเธอมากๆค่ะ ไม่แปลกใจที่เธอจะเข้าตา casting ของ One Piece นะคะ นอกจากนี้เนี่ยเธอยังเปิดเผยว่าเป็นแฟนอนิเมะตัวยงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผาพิภพไททันและดาบพิฆาตอสูร ส่วนอนิเมะเรื่องแรกๆที่เธอดูนะคะ ก็คือ Sailor Moon ค่ะ fact ของนักแสดงคนนี้นะคะ เนื่องจากเป็นนักแสดงหน้าใหม่แอมมายังหาข้อมูลเกี่ยวกับตัวเธอไม่ได้มากนักค่ะ แต่คำถามยอดฮิตที่ขึ้นใน search Google เกี่ยวกับตัวเธอนะคะ ก็คือเอมิลี รัดเป็นญาติกับพอล รัดหรือไม่ และคำตอบก็คือไม่นะคะ เอมิลี่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับพอล รัดนักแสดงชื่อดังจาก Ant-Man แม้จะมีนามสกุลเดียวกันก็ตาม อันนี้ fact อะไรเนี่ย ต่อด้วยเจคอบ กิบสัน ผู้รับบทอูซบค่ะ นักแสดงหน้าใหม่คนนี้นะคะ เป็นลูกครึ่งอเมริกัน เกิดที่จาเมกาค่ะ ปัจจุบันอายุ 27 ปี เจคอบเริ่มแสดงซีรีส์เรื่องแรก The Resident ในปี 2018 ก่อนหน้านี้เจคอบเป็นนักร้อง นักแต่งเพลงและแรปเปอร์ค่ะ จบการศึกษาจากโรงเรียนศิลปะในแคลิฟอร์เนีย ในปี 2019 เจคอบรับบทเล็กๆในซีรีส์ชื่อดังอย่าง Grey Anatomy จากนั้นก็ได้รับบทดราม่าหนักๆในซีรีส์เรื่อง Greenleaf ทาง Netflix ค่ะเป็นซีรีส์แนวดราม่าหนักหน่วง ที่เจคอบได้โชว์ฝีมือการแสดงแบบเต็มๆเป็นครั้งแรก ก่อนที่ในปี 2021 จะถูกประกาศว่าได้รับบทเป็นอูซบในวันพีซของ Netflix ค่ะ Fact ของนักแสดงคนนี้นะคะ นอกจากงานแสดงซีรีส์แล้วเนี่ย อีกหนึ่งผลงานที่น่าสนใจมากๆของเจคอบคือการแสดงละครเวทีเรื่อง Caroline Bryant Project เป็นละครเวทีในปี 2020 ค่ะ สร้างจากเรื่องจริงสุดอื้อฉาวในอดีตของ Caroline Bryant หญิงผิวขาวผู้ทำให้เด็กชายผิวดำต้องถูกซ้อมจนเสียชีวิตค่ะ เนื่องจากคำกล่าวอ้างของเธอ และเรื่องราวโศกนาฏกรรมนี้นะคะ จุดประกายสิทธิมนุษยชนในอเมริกาขึ้นมาในปี 1955 ค่ะ โดยเจคอบรับบทเป็นเด็กหนุ่มผู้เสียชีวิตในเหตุการณ์นี้ โดยละครเวทีเรื่องนี้นะคะ ได้รับคำชมอย่างล้นหลาม และได้เสียงวิจารณ์ในเชิงบวกจากหนังสือพิมพ์ New York Times ค่ะ และคนสุดท้ายค่ะ แทซ สกายลาร์ ผู้รับบทเป็นซันจิตั้งแต่หาข้อมูลประวัตินักแสดงวันพีซมานะคะพ่อหนุ่มคนนี้มาแปลกสุดเลยค่ะ เขาไม่ได้มีผลงานการแสดงมากเท่าไหร่ เพราะไม่ได้โลดแล่นอยู่ในวงการนี้มาตั้งแต่แรกค่ะ ทัสเป็นลูกครึ่งอังกฤษอาหรับแต่เกิดที่ประเทศสเปนค่ะ ปัจจุบันอายุ 27 ปี ด้วยความที่พ่อเป็นอาหรับแม่เป็นอังกฤษ แต่ไปใช้ชีวิตและเติบโตอยู่ที่คานารีเกาะแห่งหนึ่งในประเทศสเปนค่ะ และพอไม่ใช่คนสเปนแท้ๆทำให้ในตอนเด็กๆเนี่ยเขาแปลกแยกจากเพื่อนๆ ทัสจึงเอาดีทางด้านกีฬามากกว่าการศึกษาค่ะ เป็นทั้งนักกีฬาโต้คลื่นและขายเซิร์ฟบอร์ด จุดเปลี่ยนคือการสมัครใจไปเป็นทหารในกองทัพอังกฤษค่ะ ในช่วงนั้นทัสประสบอุบัติเหตุและต้องรอ 1 ปี ถึงจะกลับเข้ากองทัพได้นะคะ ระหว่างนี้เองค่ะ เขาเริ่มสนใจในเรื่องภาพยนตร์ และลองศึกษาการเขียนบทภาพยนตร์ด้วยตัวเองค่ะ ผลงานในช่วงแรก ๆ ของทัสเนี่ยจะเป็นการเขียนบทหนังสั้นนะคะ มีส่งเข้าประกวดแล้วก็ได้รับรางวัลด้วยนะคะ มีผลงานชิ้นหนึ่งในปี 2018 ค่ะ ทัสทั้งกำกับเขียนบทแล้วก็แสดงเองนะคะ กับหนังสั้นที่ชื่อเรื่องว่า Multifacial ที่เล่าถึงจุดยืนที่ไม่ชัดเจนของคนที่มีความหลากหลายทางเชื้อชาติ น่าจะหมายถึงตัวเขาเองด้วยนะคะ โดยหนังสั้นเรื่องนี้นะคะได้รับรางวัลจากเวที People Choice Award หลังจากนั้นมันก็ทำให้เขาเนี่ยได้รับงานแสดงในบทสมทบต่อมาอีกหลายเรื่องค่ะ ในปี 2021 ทัสได้ร่วมแสดงในภาพยนตร์เรื่อง Boiling Point เรื่องราวความกดดันของเชฟยอดฝีมือในร้านอาหารชื่อดัง หนังใช้เทคนิคการถ่ายทำแบบ long take เพื่อให้เห็นบรรยากาศความตึงเครียดภายในครัวแบบยาวๆค่ะ ทัสรับบทเป็นบาร์เทนเดอร์หนุ่มอารมณ์ดีและเจ้าชู้ เอ character เหมือนซันจิเลยนี่หว่า เราเดาว่าบทนี้นี่แหละค่ะ ทีม casting ของ One Piece น่าจะเห็นอะไรในตัวเขานะคะ ที่ดูเหมือนซันจิ อีกอย่างคือทัสเนี่ยเคยเป็นทหารแล้วก็ผ่านหนังแอคชั่นมาก่อนค่ะ เราต้องขอชมเลยว่าท่าเตะของซันจิเนี่ยทัสทำได้ดีมากๆค่ะ ส่วนตัวชอบบทนี้ขออวยเป็นพิเศษนะคะ Fact จากนักแสดงคนนี้นะคะ หลังจากถ่ายทำวันพีชจบเนี่ยทัสก็มีงานเขียนบทและแสดงนำในภาพยนตร์เรื่อง Gas Up ต่อเลยค่ะ เป็นหนังแอคชั่นแนวแก๊งสเตอร์ที่จะฉายใน Amazon Prime Video ปลายปีนี้ค่ะ ปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่าแจ้งเกิดบทบาทแอคชั่นของตัวเขามากๆเลยละค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือผลงานของนักแสดงนำทั้ง 5 ใน One Piece Live Action ทาง Netflix ค่ะแอมมาดูรวดเดียวจบเลยค่ะ สนุกมากๆ จากใจคนที่ไม่เคยดูอนิเมะหรืออ่านมังงะมาก่อนนะคะ เพื่อนๆดูกันหรือยังคะดูแล้วคิดว่ายังไง คอมเมนต์มาเล่าสู่กันฟังได้นะคะสำหรับวันนี้แอมมาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ